สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เป็นในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนผ่านหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศหน้าธรรมาศิลาทรงกราบ จากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายและพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชาห้าพระอาราม ได้แก่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่งตามปฏิทินจันทรคติของไทยนั้นตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามแต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองหน วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ในปีนี้ตรงกับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึงสี่ประการอันได้แก่ วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวรุวันกรุงราชคฤห์แคว้นมคธเพื่อสักการะพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา เหตุอัศจรรย์สี่ประการดังกล่าวจึงเรียกวันมาฆบูชาอีกชื่อหนึ่งว่าวันจตุรงคสันนิบาต ในวันมาฆบูชานี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือนซึ่งหลักคำสอนสรุปเนื้อหาสำคัญได้ว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในหนังสือพระราชพิธีสิบสองเดือนพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการพระราชกุศลมาฆบูชาไว้ว่าการมาฆบูชานี้แต่เดิมก็ไม่ได้เคยทำมาเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อแผ่นดินรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาร ส่งอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนียซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายกีตานัส นูเซดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียกรุงวิลนีอุส ในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนีย ข้าพเจ้ารู้สึกชื่นชมยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐลิทัวเนียได้เจริญงอกงามต่อเนื่องมาด้วยความมุ่งมั่นและความปรารถนาดีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าความสัมพันธ์อันน่ายินดีนี้จะช่วยสร้างโอกาสในการขยายความร่วมมือทั้งในบริบททวิภาคีและภูมิภาค อันจะนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมพญางำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยาอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ซึ่งปีนี้มีพระสงฆ์ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หนึ่งรูป พระสงฆ์สำเร็จการศึกษาสี่รูป อาจารย์ดีเด่นด้านการสอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับโล่รางวัลหนึ่งคน นักวิจัยดีเด่นได้รับโล่รางวัลสี่คน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีจากคณะต่างๆ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายนี้ที่มาประชุมอยู่ณที่นี้นับว่าเป็นผู้มีศักยภาพทางวิชาการโดยมีปริญญาบัตรเป็นเครื่องรับรองความรู้ความสามารถแต่ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานซึ่งบัณฑิตจะต้องกระทำต่อไปนั้น จะอาศัยเพียงวิชาการที่ได้รับมาจากมหาวิทยาลัยยังไม่เพียงพอเพราะในวันข้างหน้าแต่ละคนอาจจะได้ประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆในสถานการณ์หรือสังคมที่แตกต่างหลากหลาย ทุกคนจึงจำเป็นต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความรอบรู้และประสบการณ์ที่กว้างขวางทั้งต้องฝึกฝนอบทั้งต้องฝึกฝนอบรมจิตใจให้ประณีตเข้มแข็งและมั่นคงในคุณธรรมจะได้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้ดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นได้ไม่ตกไปในทางเสื่อม บัณฑิตมีความรู้ความสามารถเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วหากแต่ละคนจะได้นำแนวทางนี้ไปปฏิบัติก็เชื่อว่าจะประสบผลสำเร็จได้ไม่ยากนัก เวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตั้งอยู่ในตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยพะเยาบริเวณด้านหน้าของอ่างหลวงหรืออ่างเก็บน้ำแห่งที่หนึ่ง เป็นหน่วยงานภายใต้คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นต้นแบบทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรและประชาชนตลอดจนเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติการของนิสิตการวิจัยและพัฒนาให้บริการทางวิชาการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรเพื่อชุมชนและสร้างองค์ความรู้เพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชนเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพและหารายได้จากการจำหน่ายผลผลิตเป็นไปตามปณิธานของมหาวิทยาลัยที่ว่าปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน ภายในศูนย์มีพื้นที่ดำเนินการจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบไร่กิจกรรมประกอบด้วยเจ็ดด้านได้แก่ด้านพืชและการเกษตรกรรมอาทิแปลงไม้ผลการผลิตผักไร้ดินการผลิตไม้ไม้ผลมูลค่าสูงในระบบโรงเรือนด้านการผลิตปศุสัตว์ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำด้านการแปรรูปด้านการวิจัยและฝึกอบรมวิชาชีพกิจกรรมร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของศูนย์และนิทรรศการทั้งมีหน่วยวิจัยและบริการวิชาการ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฟ้าไทยงามตั้งอยู่หมู่หนึ่งตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายมีหมู่บ้านในเขตบริการสี่หมู่บ้านคือบ้านฟ้าไทยงามบ้านร่มโพเงินบ้านร่มฟ้าหลวงและบ้านร่มฟ้าผาหม่น ปัจจุบันมีครูตชดเก้านายครูอัตราจ้างสามคนและมีนักเรียนหนึ่งร้อยคนเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งทุกคนสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางศูนย์การเรียนเปิดสอนปกติ เนื่องจากพื้นที่ห่างไกลเป็นหมู่บ้านปิดไม่พบการแพร่ระบาด โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด พร้อมคณะผู้บริหารและคณะทำงาน โครงการเซ็นทรัลธรรมเพื่อการศึกษา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานแผนการก่อสร้างอาคารเรียนจิราธิวัฒน์ขนาด สาม ห้องเรียน เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่มีเพิ่มขึ้นทุกปี ที่ห้องสาธิตการสอนวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้สอนเรื่องการอ่านและการฟังเพื่อความเข้าใจ ฝึกให้เด็กอ่านออกเสียง ตั้งแต่ชั้นอนุบาล ฝึกการฟังจับใจความ ช่วยให้เด็กกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น กิจกรรมห้องสมุดมีหนังสือมากถึง ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ เล่ม ส่วนใหญ่เป็นหนังสือนิทานและหนังสือเสริมความรู้ด้านต่างๆ นักเรียนรุ่นพี่จะสอนให้น้องทำหนังสือเล่มเล็ก ได้วาดภาพระบายสี ช่วยฝึกความคิดสร้างสรรค์ และฝึกสรุปความจากหนังสือที่สนใจเลือกอ่าน ด้านผลการศึกษายังต้องปรับปรุงแก้ไขด้วยการส่งครูไปฝึกอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพและเทคนิคการสอนกิจกรรมห้องพยาบาลพยายามสร้างความรู้ความเข้าใจให้ผู้ปกครองนักเรียนเห็นความสำคัญของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแบ่งพื้นที่ทำแปลงปลูกผักแบบยกร่อง ขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มเติม สอนให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการเสียบยอดมะม่วงเพื่อขยายพันธุ์ รวมทั้งขยายผลสู่ชุมชน เพื่อให้มีผลผลิตบริโภคในครัวเรือนส่วนการฝึกทักษะอาชีพสอนแปรรูปกล้วยน้ำว้า ซึ่งมีมากในพื้นที่ทำเป็นกล้วยตาก กล้วยฉาบ กล้วยทอด กรรมวิธีในการทำจะใช้วิธีธรรมชาติไม่ปรุงแต่งสี หรือใช้วัตถุกันเสีย ด้านการดำเนินงานสนองพระราชดำริที่พระราชทานไว้เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฟ้าไทย วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามีพระราชดำริให้ส่งเสริมชาวบ้านปลูกต้นไม้ที่ดูแลง่าย โดยกรมพัฒนาที่ดินได้นำพันธุ์กล้าไม้ผลอะโวคาโดไปให้ชาวบ้านปลูกรอบบริเวณพื้นที่ ปัจจุบันต้นอะโวคาโดมีอายุ ห้า ปี เริ่มให้ผลผลิต ส่วนศูนย์การเรียนช่วยแนะนำเรื่องการดูแลรักษาและการนำผลผลิตออกจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีพระราชดำริให้ปลูกต้นไม้ยืนต้นบริเวณเนินภูเขาด้านหลังศูนย์การเรียนจะได้มีป่าไม้ร่มรื่น ซึ่งกรมป่าไม้ได้ส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจเช่นอะโวคาโด กาแฟ ผสมผสานกับการอนุรักษ์สภาพพื้นที่ป่าต้นน้ำ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ มีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานจัดสร้างฝายบ้านฟ้าไทย และฝายขนาดเล็กตามหย่อมบ้านต่างๆ เมื่อมีฝายทำให้ป่าไม้สมบูรณ์เกิดน้ำซึมน้ำซับ คนในชุมชนช่วยกันรักษาดูแล จึงทำให้มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปี แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กันของคนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน แปด คน พระราชทานปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สองคน พระราชทานโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก่ศิษย์เก่าจำนวน หก คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีรวมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ประเทศไทยเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆของโลกมาได้ก็เพราะมีเกษตรกรรมเป็นรากฐานสำคัญของชาติสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมประกอบกับความเชี่ยวชาญในการเกษตรทำให้ประเทศไทยบริบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารจนสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศจึงควรให้ภาคการเกษตรเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนโดยใช้องค์ความรู้สมัยใหม่เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและการวิจัยเพื่อพัฒนาการเกษตรกรรมอย่างทันท่วงทีควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่อง หากบัณฑิตทั้งหลายจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปเป็นแนวทางปฏิบัติก็จะสามารถเสริมสร้างเศรษฐกิจของไทยให้เจริญพัฒนาได้อย่างแน่นอน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ทรงยกยอดปรีฉัตรองค์พระธาตุเจดีย์ณวัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดผาลาดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานอุโบสถ จากนั้นทรงเป็นประธานในพิธียกยอดปรีฉัตรองค์พระธาตุเจดีย์วัดผาลาดทำจากแก้วเลมอนควอสความสูง สามสิบเก้า เซนติเมตรหุ้มทองคำน้ำหนักรวมทั้งสิ้น สามสิบสอง บาท สำหรับองค์พระธาตุเจดีย์เป็นทรงระฆังกลมแบบพุกามแต่เดิมมีสภาพทรุดโทรมอย่างมากทางกรมศิลปากรและวัดผาลาดตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนเพื่อทำการบูรณะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับองค์พระธาตุแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดผาลาดจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าก่อสร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ตั้งแต่สมัยพญากือนาแห่งอาณาจักรล้านนาภายหลังจากที่สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพได้สองปีเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่พระมหาสมณเถระสุมณเถระเชิญมาจากสุโขทัยต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า หลวงพ่อสวัสดิ์สุขกาโมนิมนต์พระจากวัดพระธาตุดอยสุเทพมาจำพรรษาณวัดผาลาด ทำให้มีพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาเดินทางมาฟังธรรมและร่วมสมทบทุนสร้างเสนาสนะและพัฒนาอนุรักษ์รักษาความเป็นธรรมชาติของป่าต้นน้ำและสภาพดั้งเดิมของโบราณสถานภายในวัดให้มีความงดงาม โดยวัดผาลาดได้รับขึ้นจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติประกอบด้วยหอพระเจ้าริมน้ำตกผาลาดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วิหารและพระเจดีย์ปัจจุบันมีพระครูธีระสุตพจน์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำนวนเจ็ดรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงสดับพระปาติโมกข์และประทานพระคติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงสดับพระปาติโมกข์ การฟังพระปาติโมกข์เป็นกิจของสงฆ์ที่สำคัญและเป็นสังฆกรรมเฉพาะพระภิกษุเท่านั้นเพราะว่าพระปาติโมกข์ที่ยกเอาพระวินัยขึ้นสวดนี้เรียกว่าวินัยปาติโมกข์ซึ่งก็คือคัมภีร์รวมวินัยสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแม้สามเณรก็เข้าร่วมไม่ได้เพราะสามเณรมีศีลเพียงสิบข้อ โดยจะมีการสวดทุก สิบห้า วัน คือในวันขึ้น สิบห้า ค่ำและวันแรม สิบห้า ในเดือนเต็ม หรือวันแรม สิบสี่ ค่ำในเดือนขาด นอกจากนั้นยังอนุญาตให้ทำอุโบสถเป็นพิเศษในคราวที่ภิกษุแตกความสามัคคี เมื่อพระภิกษุกลับมาสามัคคีกันอีกครั้ง แม้จะยังไม่ถึงวันปาติโมกข์ก็ให้สวดพระปาติโมกข์ได้ เรียกว่าสามัคคีอุโบสถ
พระคติธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิถีมาฆบูชา อันเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ดิถีเช่นนี้ เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานหลักการอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาไว้สามประการได้แก่ การไม่กระทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว จิตเป็นสภาพรู้ที่ปรากฏมีอยู่ในทุกชีวิต ซึ่งมีสภาพธรรมอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า เจตสิกเกิดร่วมด้วย เจตสิกกลุ่มที่เรียกว่าสังขารอาจปรุงแต่งให้จิตเป็นไปในทางสามฝ่าย กล่าวคือ ฝ่ายดี ฝ่ายเลว และฝ่ายที่เป็นกลาง การจะทำจิตให้ผ่องแผ้วได้ ตามหลักการอันเป็นหัวใจของพระศาสนา จำเป็นต้องเริ่มขัดเกลาตนเอง ให้มีปกติ อดทน อดกลั้น ที่จะไม่ทำบาป พอใจขวนขวายที่จะทำบุญคือการบำเพ็ญทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาอยู่เสมอ เพื่อฝึกจิตให้โน้มน้าวไปสู่วิถีสะอาด คอยชำระซักฟอกไป จนกว่าธุลีแห่งความมัวหมองจะลบเลือนหายไป ทำให้เข้าถึงสภาวะอันผ่องแผ้ว ด้วยจิตฝ่ายดี มีกุศลจิตเป็นเนืองนิด การฝึกจิตอยู่เสมอจะเป็นเหตุปัจจัยนำมาซึ่งความหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ถึงแม้ยังดำเนินไปไม่ถึงที่สุดในฝ่ายคดีธรรม แต่ก็ย่อมยังอำนวยประโยชน์สุขในฝ่ายคดีโลก คือทำให้ผู้ฝึกจิตเป็นสุจริตชน มีการงานสะอาดปราศจากโทษ มีใจสงบ ระงับ ไม่ต้องกลัวโทษทัณฑ์จากกฎหมายบ้านเมือง ทั้งยังเป็นเครื่องประคับประคองจิตให้ไม่เดือดร้อนต่อโลกธรรม ไม่แสดงอาการขึ้นลงเมื่อประสบกับการมีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ รวมความได้ว่า จิตที่ผ่องแผ้ว ต้องเกิดจากการฝึก เมื่อฝึกแล้ว จิตก็จะมั่นคงไม่หวั่นไหว สมตามพุทธานุสาสินีที่ว่า จิตตังทันตังสุขาวหา ความว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ด้วยประการลัชนี้ ขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงดำรงมั่นอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอพุทธบริษัททั้งหลายจงพร้อมเพรียงกันศึกษาพระสัทธรรมนั้นเพื่อบรรลุถึงความงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปเทิน
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ